ดังหยาดฝนหล่นจากฟ้า เพื่อการศึกษาไทย
ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยถึงสองพันห้าร้อยสิบนะครับในช่วงเวลานั้นประเทศไทยกำลังอยู่ในช่วงของการพัฒนาประเทศ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับท่านก็ทรงมีพระราชดำรินะครับว่าอยากให้ประเทศไทยเนี่ยมีสถาบันการศึกษาชั้นสูง เพื่อสร้างบุคลากรนะครับที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาในการพัฒนาประเทศ ก็ทำให้สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นะครับก่อตั้งขึ้นมาในปีพศสองพันห้าร้อยเก้านะครับในวันที่หนึ่งเมษายน ทั้งการเรียนการสอนการบริหารงานการจัดการต่างๆก็ได้นำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้ปฏิบัตินะอยู่ต่อเนื่อง อย่างเช่นศูนย์การศึกษาเศรษฐกิจพอเพียงก็นำแนวพระราชดำริของพระองค์ท่านนะครับมาใช้ในการให้ความรู้ก่อนักศึกษาต่อประชาชนและบุคคลโดยทั่วไป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านก็ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณนะต่อสถาบันเป็นอย่างยิ่งมาถึงปัจจุบันนี้ ซึ่งล่าสุดนะครับสมาคมนักศึกษาเก่าของสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ก็ได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณให้อยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์ในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยสิบ ที่ผ่านมา สำหรับเนื้อหานะครับตัวหลักสูตรและกิจกรรมต่างๆนะครับที่สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นะครับเนี่ยจัดนะการเรียนการสอนการให้ความรู้ต่อนักศึกษาประชาชนโดยทั่วไปนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เราตอบสนองนะพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับที่ต้องการให้ประชาชนคนไทยนะครับมีความรู้คู่คุณธรรมในการพัฒนาประเทศชาติให้เจริญต่อไป
เสียงแทบพระบาท ทั้งชาติรวมเป็นหนึ่ง ดังโพทองของไทยได้พึ่ง พระบิดาแห่งการศึกษาไทย